จะได้ สุดยอดแห่งเลยพี่น้องเนาะ
ฝากเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตมาวังน้ำเขียว
คักอีหลีบ่าวแสง มุดไปมุดมาหัวตันก็มาอีก
นี่ รอดได้ปะล่ะ รอดได้ป่ะอย่าพาท้าอ้ายก่อน งดทางนั้นมาสอดทางนี้ นี่ เห็นว่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แยกออกมาจากอีกเป็นทางหนึ่งเนาะ เป็นแยกออกมาเป็นทางดินแดง อันนี้ก็เป็นทางไป ห้วยน้ำใสเนาะพี่น้องเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งพี่น้อง เขาว่า วัน <coughs> ราชการวันทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะจันทร์ถึงศุกร์นี่คนจะบ่หลายปานใดพี่น้อง มันจะมีบอล ให้เบิ่งให้ชมหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าว่าเป็นวันพักผ่อนวันหยุด
เอา
วันเสาร์วันอาทิตย์ คนสิหลายพี่น้องมันสิกลายเป็นวังน้ำขุ่นพี่น้องเนาะหรือว่า เอิ้นว่าอันห้วยน้ำขุ่นเด้งพี่น้อง เนาะ เอาก็สิไปเรื่อยๆพี่น้องสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องถนนหนทางไปเนาะ คำแสงคักแล้วก็ม่วนที่ว่ามันเป็นภูพี่น้องเป็นภูที่ เป็นแสก
บ่เคยเห็น
หินเป็นภูหินต่างๆเป็นงูนเป็นงูนเนี่ยนี่นะพี่น้องคล้ายๆกับ อันเดียวกันกับแบบแถวๆฝั่งไทยเนาะแถวๆ คำแสงเคยไปพิษณุโลกแถวอันไปทำเจีย
บ่
บ่ทำหยังนี่แหละ จักอิหยังเขาเอิ่นลืมแต่คำแสงเอิ่นเนาะคำแสงเคยไปอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้องนี่คล้ายๆกันพี่น้องเห็นบ่ งามแห้งดีพี่น้อง นี่ยังบ่ทันฮอดเห็นบ่น้ำใสเลย เป็นแบบหินเนาะบ่มีต้นไม้ใหญ่พี่น้องจะเป็นแต่ต้นไม้น้อยเกิดนำซอกหิน เป็นพุ่มน้อยๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
ยิ่งกระต่างถึงไปเลยพี่น้อง
เป็นครั้งแรกของเฮาก็เป็น
คน เอาพี่น้อง
ตื่นเต้นในจักหน่อยก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
มาหาว่านอกว่าซะถอนพี่น้อง ครั้งเดียวในชีวิตครั้งแรก
สิรีวิวให้เบิ่งสิถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่
ทุกคนเห็นเอาที่
ว้า ຢ່າວ່າອັນນີ້ຮອດເລີຍ.
ເອົາສະຫຼຸບ
ຄັບ ຄັບ. ມັນເອົາລົງບໍ່ໄດ້ ມັນຊິລົງ. ຮະ ຍໍແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ມາເບິ່ງຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ ສະດຸ້ງ ເອີ້ນສະດຸ້ງບໍ່?
ສະດຸ້ງ.
ໂອ້
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງແດ່ເດີ. ເບິ່ງສຸກ.
ປາຫຍັງນີ້ເອີຍ? ໂອ້
ປານີ້ເນາະ
ປາຊິວ
ເປັນປາຊິວ ປາຊິວອ້າວ. ໄດ້ບໍ່ເອື້ອຍ? ບໍ່ມີປາ. ນ້ຳມັນໃສເນາະ. ພຸ້ນ ຜູ້ຕຶກເບັດກະຕຶກຢູ່ພຸ້ນ.
ມັນມີແບບວ່າເຕັມສະດຸ້ງຢູ່ບໍ່?
ຍາມມັນມາ ຍາມມັນລົງ ອັນນີ້
ຍາມມັນລົງເນາະ.
ເອີ
ມັນຍັງບໍ່ຮອດຍາມມັນລົງ.
ຍາມມັນລົງກະປາ ຍໍແຕ່ໂຄດແຫຼະ.
ນ້ຳແຖວນີ້ຈັ່ງໃສເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຂຸ່ນ.
<laughs>
ຂຸ່ນແຕ່ມ່ວນເດ້ໄອ້ສອງ. ຫ້ວຍນ້ຳໃສ ອີຫຍັງ
ໄກບໍ່ ໄປອັນນີ້
ໄປນີ້ຫ້ວຍນ້ຳໃສເດີເນາະ.
ໄປຫ້ວຍນ້ຳໃສໄກບໍ່?
ກະບໍ່ໄກ.
ບໍ່ໄກເນາະ.
ບໍ່ໄກປານໃດ.
ຫ້ວຍນ້ຳໃສ.
ຫ້ວຍນ້ຳໃສ.
ໂດຍ.
ເອີ ໄປເລື້ອຍໆ.
ເອີ ຮອດພູພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ນ້ຳມັນກໍໃສຈົນແນມເຫັນໂຕປາ
ເລີຍເນາະ. ໃສອີ່ຫຼີ.
ເອີ ແລ້ວກໍຍົກຂຶ້ນເນາະ ແລ້ວເນາະ.
ເອີ ສຳນຽງເອື້ອຍລາວແປກໆ <laughs> ສຳນຽງຄຳມ່ວນບໍ່? ຄຳມ່ວນເນາະ. ສຳນຽງແປກໆຄືກັນ.
ສຳນຽງສາລະວັນເຈົ້າ ໂອຫັນ.
ສຳນຽງປາກເຊສາລະວັນເຮົາແບບ
ສຳນຽງປາກເຊເຂົາວ່າຈັ່ງຊີ້
ມັນແຂງໆເນາະ.
ເຈົ້າສາລະວັນ.
ແຕ່ຄຳມ່ວນ ຄຳມ່ວນທ່າແຂກອີ່ຫຍັງນີ້ ເຂົາເວົ້າແບບມີແບບເນີໆໄປຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ເອີ ເຂົາຊິເນີໆໄປເລີຍ.
ມ່ວນ.
ບໍລິຄຳໄຊກໍເນີໄປອີກ.
ແຕ່ເຮົາເວົ້າແຂງ ເຮົາເວົ້າບໍ່ມ່ວນເຮົາ.
ແມ່ນບໍ່? ເວົ້າມ່ວນຢູ່ວ່າຄົນຈຳປາສັກນີ້ເວົ້າ <laughs> ກໍວ່າຄົນຈຳປາສັກເວົ້າແຂງ ເວົ້າແຂງແບບ
ມ່ວນ ຟັງແລ້ວແບບມັນເນີໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເອີ ມີສະເໜ່ຄຳເວົ້າ. ຈຳປາສັກປາກເຊເຮົາແບບໂປກໂປກໂປກເວົ້າຫຍັງກະ
ແຕ່ຕັ້ງແຕ່ບັກຂ້າມຶງ
<laughs>
ທາງນີ້ເຂົາດ່າກັນຄືຈະວ່າຫວານໆເນາະ ບັກຂ້າມຶງເອີຍ.
ເພິ່ນທາງນັ້ນເລີຍ
ເຈົ້າກໍຍັງເວົ້າມ່ວນຫາ ຊຸມຂ້ອຍພັດເວົ້າບໍ່ໄດ້ມ່ວນ
ມ່ວນ ເອື້ອຍເວົ້າມ່ວນ ເວົ້າສຽງເນີໆ ແບບດ່າກໍຄືຊິບໍ່ເຈັບນະ.
ບັກຫ່າມຶງເອີຍ.
ດ່າມັນຄືເຈັບແຮງ
มันเสียงแบบมัน ด่าฮะบ่เจ็บตีนี่ละเจ็บ
<laughs> ตีเจ็บ
ดีกันเจ็บเนาะ
คันเป็นไทยสารวันไทยปากเสดาเดี๋ยวโอ้ เจ็บฮอนในพูน
เพราะว่าบ่ได้เจ็บแบบที่เจ้าทางนั้นด่า
บ่
ทางคือเสียงม่วนๆไปแนวนึง
เออกะ แบบสิ้นไผมันเนาะ
สิ้นไผมันเนาะบ่เคยได้ยินเนาะ
เขาก็อยู่กับ สำเนียงเขาแบบนี้นะเขาไปพังเขาก็แปลอีกแบบนึงเขาก็ว่าม่วน
ยามฝนตกแห้งๆน้ำขึ้นฮอดแถวนี้สิเด้อเนาะ
อันนี้ก็ห่วยบ่เอ่ย อันนี้เป็นห่วยบ่
บ่
น้ำมันไหลไปลงไสลงโขงบ่
ป้าอันนี้ไปซื่อๆยามน้ำแล้วมันมีเป็นป้า
โอ้
มีห้วย
คนกำลังเที่ยวไปอัน ห้วยน้ำใสเนาะหลายแห่งอีหลีพี่น้อง
ทำทางบ้านทำหนัง
ก็สิตื่นเต้นในจักหน่อยก็สิพากันแวะสุดทางพี่น้องเนาะ
โอ้ยแต่บ้านนาเขต
ยัดทางขึ้นมาแน่
ใส่อีกแล้ว
ไปทางไหน
มันแล้วราเฮา
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องอยู่ระหว่างทางเนาะ ระหว่างทางเดินทางไป
ให้เราเข้าไปก่อน
ห้วยน้ำใสเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันฮอดห้วยน้ำใสพี่น้องก็แวะเบิ่งชาวบ้านเขา หากินเนาะพี่น้องเนาะตึกเวทหรือว่าย่อสะดุ้งพี่น้อง แต่ว่ามักในธรรมศาสตร์ของเขาภูผาป่าดงเนาะอู้ คักแห้งอีหลี
ครับบอกกัน
อันนี้เขาก็น่าจะเขาไปห้วยน้ำใสเนาะ
แม่นเขาไปหลุดหัวลำไส้
แสดงว่าคนหลายอยู่ด้วยนี่รถเที่ยวเข้าไปหลายอยู่
หลาย เสาร์อาทิตย์แห่งหลายคำแสงอ่ะ
ปาเถอะ สวัสดีไอโนดเด้อนี่ไอโนดความเดินทางกับเฮาเนาะ
สบายดีเด้อ
เป็นช่อง บ่าวโนดพาเลาะเนาะ
บ่โดนพะเลาะ
บ่าวโนดพาเลาะพาไปติดตามเด้อพี่น้องเนาะคำแดงเที่ยวขึ้น อันนี้ยังเขาเอิ้นว่ากรอบอัน
ขึ้นชื่อบ่
แมน กรอบผู้ติดตามให้เนาะ
อืม
บ่าวโนดพาเลาะพี่น้องอ้ายเพิ่นอยู่เซโน แล้วก็ชวนอ้ายเพิ่นมาลิ้นนำกันเนาะมา
แม่น
อ้ายเพิ่นรู้จักทางแน่อ้ายเพิ่นก็
บัดเวียดนามเด้ว่าสิ
เที่ยวหลายเทื่ออยู่ดอก
แม่นคันแม่นว่า
ใช่ให้ใส่เวียดนาม
คนต่างแขวงสิมาลิ้นน่ะนะอันห้วยน้ำใสนี่จะบ่ฮู้ได้
นี่มันก็ดำอยู่เด้
แม่น
แต่ทางเข้านี่บ่ฮู้แม่นบ่
อันนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้เฮาว่า เฮาคิดว่าออกมาจากหันละเซ็ตทางนี้ตอนบ่เห็นนี่ตอนน้ำก้นมานะเฮาคิดว่าสิออกนอกประเทศบ่ <laughs> สิออกไปเวียดสิออกไปไสพุ่นบ่
เออๆๆ <laughs> เพราะว่า ทางไปเวียดนามได้เด้
อันนี้เห็นบ่คำแสงคิดบ่ผิด
เอาบ่เข้าไปนี่ก็มาขึ้น
โอ้ยสุก
ออกไปเวียดก็ได้แล้วก็ ที่ออกไปหลักซาวก็ได้เส้นยม
จอดยัง
โอ
ราชขึ้นนากายเลยเจ้า
้ เส้นที่เฮาแวะมาแม่นบ่
แม่น แต่ว่าห้วยน้ำใสนี่ถ้าแม่นคนมาลิ้นนี่จะบ่ฮู้เลยนะ
เนาะมันเข้ามาเลิกเนาะเข้าไปผู้เนาะ
แม่นเขาไปเลิกเติบ แต่ว่าถ้าไผสิมาก็มาทางอัน
คิดว่าไป
ถ้ำพระหรือถ้ำมันหนองประภานี่ แล้วก็ขี่ไปซื้อเลย จะเห็นดอก คนขายเครื่องเต็มเลยแหละ
มีคนขายเครื่องอีก
แม่นเป็นตูบให้นั่ง
ป้าเธอสุกเอ้ยสุกเคยมาแล้วบ่
ฤดูฝน
ในเห็นบ่สุกก็บ่เคยมาพี่น้อง ที่ว่าบุญฮอดจอดเทิงนะพี่น้องพูนพลังเห็นบ่เขาสอนถ่ายกัน พูนพี่น้องเห็นบ่ผู้อันหินตั้งสงกอยู่
สูงสูง
เออ หินตั้งแบบสงกเลยบ่มีอิหยังเลยพี่น้องเนาะ
บรรยากาศอยากคือวังเวียงเนาะ
เฮาบ่เคยไปวังเวียงเด้บัดนี้เฮาก็บ่ฮู้อีก
เอออยากคือแบบซี่แหละ
แม่นบ่
บรรยากาศคล้ายกัน
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์นะพี่น้อง
0.5ก็ได้
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพากันเดินทางต่อเนาะไปพบพ้อกันอยู่วังน้ำบ่แม่นไปห้วยน้ำใสพี่น้องมีแต่อยากว่าวังน้ำเขียวเลย ไปพี่น้อง ห้วยน้ำใสนี่พี่น้องเนาะไปพบพ้อกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้องไป ตื่นเต้นตื่นเต้นแฮง สิให้น้องรัดขับรถเฮาสิถ่ายระหว่างทางอย่างเดียวไป โอ้พี่น้องเอ้ยจะเบิ่งนี่เบิ่งภูเขาเขานี่ บ่แม่นภูเขาภูหิน <laughs> สลับซับซ้อนกันพี่น้องเต็มแต่งามๆแต่คักๆพี่น้อง ในกล้องส่ำหนึ่งมาเห็นตัวจริงแฮงคักพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อยู่เนาะแบบว่าในกล่องกับนอกกล่องอะนะพี่น้องเนาะ เป็นตาย้าน นี่ก็เป็นบ้านเป็นเรือนเป็นนาเขาเนาะ มีห้างของกินของอยากของขายสะดวกพี่น้องเนาะ ฟืนไฟมีครบเบิดพี่น้อง เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเลยพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะเพราะว่าเฮามาครั้งหนึ่งนะพี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งคำแสงเคยมา ไป โอ้พี่น้องเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว บ่ทันได้ฮอดซ้ำนี่ แต่ว่าเบิ่ง
อุ้ยรถตกขุม
ภูเขาพี่น้องเนาะ ฮะ
รถตกขุมไม่ได้รถเก๋งตกขุม
แม่นบ่
ตกเกาะ
รถเกิดอุบัติเหตุพี่น้องมีอุบัติเหตุ ระหว่างทางเนาะ มีอุบัติเหตุระหว่างทางเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ ซอยกันได้บ่พี่น้องไป เอ้าผู้ผจญภัยพี่น้องบ่แม่นผู้ประสบภัย
เอ้านี่ผู้ประสบภัยแม่นผู้ผจญภัย
ผจญ ไปพี่น้องว่าพวกเฮาสิซอยเหลือหยังเขาได้แน่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ อยู่รถสุกรถซอยกันเนาะไป
ไปเชิญเที่ยว บ้านสามสามเอ้า โอ้ เออเข้ามาห้องเลย รถตกช่อง
โอ้รถตกมันเป็นดิน
เหนียว
เหนียวๆนะมันประหลาดเนาะ
นี่คือแบบ
จอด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 
อ่ามาเบิ่งเดี๋ยว ทางนี้ทางอีก
จอดจอด เป็น รถ คนจีนเนาะ รถต่างชาติเขามาเที่ยวพี่น้อง
เบรกอีกแล้ว จะเบรกหักตายบ่จะเบรกหักตายบ่
กับล้อกับล้อ
ไปลุงล้อ ไม่เบรกเลยรถนี่ล้ออยู่ปึ๊บ
ไปตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ ได้บ่ ลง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 ครับ ไปพี่น้องเราสิเดินทางต่อเนาะ เพราะว่า
เรื่องของเขาซะนี่
ทางมันยากหน่อยจักหน่อย ขึ้นได้บ่
ไป
ฮะ
คุณทางไป
เขา นักท่องเที่ยวแหละเขาสิเขาไปเที่ยวเนาะ
เออ
เป็นรถ ต่างชาติพี่น้อง
โอ้หนทางบนนี่มันก็เปื้อนแห้งเนาะ โอ้ยมันเมินดอก
ถ้าเป็นรถกระบะทั่วไปไปได้สบาย
โอ้ยรถบาซุกนี่ค่าอีกแล้วรถบาซุกนี่ค่าอีกแล้วพี่น้อง นี่เขาดงบ่เฮ้ย โอ้
แรง ไปพี่น้องลุย
งามแห้งธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย โอ้นี่ อยู่ทางกลางเลย อ่ะจอดอยู่นี่แต่จะคือบ่ไปอีกเลย
เอาต้มหอยกับมันน่ะเนาะกับตำเนาะนั่งกินนะ
ฮอดแล้วพี่น้อง วังน้ำเขียว
ต้มหอยกับตำ
กับตำมะกล้วยนี่
เอามันมีตำหยัง
ตำหยังนี่
เอาตำกล้วยเนาะ
ตำกล้วย
ตำกล้วยกับต้มหอย
เอาสองอย่างนั่นแหละ เอาต้มหอยกับตำกล้วยเท่านี้
จ้า เอาไข่ได้จะบ่กิน
มันจะกิน
เอา
จะสิเคินไปใส่ โอ้
โปรโมทให้
นั่นเลยโอ้
ยังบ่
เบอร์อะไร
เบอร์ 8 มันอยู่ใกล้น้ำ มันใกล้น้ำ มันก็งาม
ใสแน่ ไป ไปนั่ง ไปนั่ง ไปจับ ไปจับ
พี่น้อง วังน้ำใสพี่น้อง น่าก็เห็นแล้วเด้อ
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 วังน้ำใสเด้อ ห้วยน้ำใสพี่น้องนะ
มุดไปมุดมาหัวดันลงมา
บ่ไหวแล้ว คักแฮงอีหลีพี่น้องว่า ขาวเนาะ น้ำขาว น้ำเย็นพี่น้อง ขาวทั้งเย็นเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด สุดยอดแฮงอีหลีพี่น้องเนาะ
คักเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตมาวังน้ำเขียว
ถ้ามันเป็นอยู่น้ำทะเล ความใสคือทะเลหยังกระบี่ พัทยา
แม่น มาแบบนี้ก็คุ้มเลยพี่น้อง ได้สัมผัสบรรยากาศเนาะ ได้สัมผัสกับตัวเองเลย ได้สัมผัสกับตัวเองเนาะ สุดยอดแฮงอีหลี
เอาแบบจะมุดก้าวคางข่อยมาเลยนะ เดี๋ยวจะกระถ่ายเด้อ เดี๋ยวไปเอาลงติ๊กต็อก ลงเพจ ลงหยัง
แม่นบ่
เออ เอาแบบนักประดาน้ำเฮามุดนำกัน
แม่นบ่ แม่นบ่ เอาแบบมุดนำเจ้าเลย
เออ
นี่
โอเค มา
เอาไปเลยบัดนี้
ใครสิไปก่อน
เออ มุดอยู่เฮียงกันก็ได้ไป
ข่อยอยากได้ทั้งตักและขันของข่อยหา เออ มุดของเจ้าไปก่อนก็ได้
เออ ไป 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 ให้มันยาวเลยก็ได้นะ ฮะ คักอีหลีพี่น้อง คนมาลินหลายเขาว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ คนวันเสาร์วันอาทิตย์แห่งสิหลายคักพี่น้อง โอ้จักมั่วจักหน่อยพี่น้องน้ำมัน
น้ำเข้าเราไปจัก
วันเสาร์วันอาทิตย์แห่งหลายอ้ายอยู่นะเนาะไอ้โนดเราเคยมา อันนี้เป็นวัน ธรรมดาเนาะวันราชการเขาคนจะบ่หลายปานใด ขนาดบ่หลายเด้พี่น้องนี่ <laughs> จนน้ำสิบ่ใสเลยพี่น้อง เฮาจนมาลินอยู่เทิงเนาะ เป็นอะไร คักบ่ คักอีหลีพี่น้องเย็นเย็นคักแฮงอีหลีได้ยินอยู่ว่าเสียง
พี่น้องหอยเป็นตาแซ่บตาแซ่บไม่ใช่เด้
ใช้เสือพอเด้
มาแต่ไสนี่
ฮะ
มาแต่ไส
ลินน้ำโอ้เขาปิดเพลงให้แล้ว
มาแต่ไส
มันจะลินน้ำ
มุดเบิ่งอ่ะมุดเบิ่ง
ฮะ
มุดเบิ่ง
มุดเลยเลย
บ่เห็น น้ำใสแห้งอีหลีพี่น้องเบิ่งน้ำ
แม่น สมชื่อสม
จะลองนั่งลง
สมชื่ออันห้วยน้ำใสอีหลี
จะนั่งลงบ่ ช้างเบิ่งผมจ้ะ โอ้โอ้มันเลยฝนโอ้
โอ้
มันจมมันบ่ฟูขึ้นน่ะ
มาฮอดเลย มาพี่น้อง พากันลินน้ำอาบน้ำเรียบร้อยเนาะกาสิพากัน
อ้าวขอสีครึ่งอันย่อมาพี่ซะฝน
เออย่อมาเข้มๆมันจังสิบ่ เปียกเขา
ดีใจว่าเก็บเงินได้แท้ที่ท้องไป
เก็บเงินอีกครั้งอีก
ตัวไปใส่นี่
โอ้
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องมาฮอดเลย
ใหญ่ก่อน
เอิ้นในติเลย พูนเอิ้นเบาสุกเอิ้นเบา ไอโนด
ไปเลย ไม่แล้วก็คือ โอ้ยวนยังอยู่วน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  หมดเป็นหมด
ยังมาแน่ ย่อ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 ถาดสีไทยเป็นอันนี้
สีเนียน
ย่อ
ขาดยาง
ย่อขึ้นสูง
เย็นๆแล้วสุกเอ้ย
มาไอโนดมา
ไม่เนาะ
ต้มหอย
ที่ได้ไอโนดบรินามนำ
แกะสีแล้วลง
ขนาดฉันยังหนาว เย็นเนาะ
ตอนแรกมาเหือสัตว์โพดๆพี่น้องเอ้ยพอต้นลงอันนั้นหนาวบับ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  เอาเสือไหมนี่แหละ เอาเสือไหมนี่ แม่นบ่
โทรศัพท์มัน
บรรยากาศดีขนาด
เย็นแห้งอีหลีพี่น้องเย็นเย็นเนาะ ยังบ่ทันถ่ายรูปเด้นี่ ยังบ่ทันถ่ายรูปเด้
ถ่ายรูปอยู่ลุ่มปะ
ฮะ
ถ่ายรูปอยู่ลุ่ม
ถ่ายรูปอยู่ไสอยู่ลุ่ม นี่แหละพี่น้องเนาะความสุขของชีวิตกำไรของชีวิตพี่น้อง การเดินทางมันก็มีกำไรของมันเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งบวกและลบนั่นแหละพี่น้องเนาะ มีทั้งเสียและได้พี่น้อง นี่ ใส่แห้งอีหลีเห็นฮอดผู้ เห็นฮอดลุ่ม
ติเตียบ้านแนวลูก
มุดมุดอีกเว้ยมุดอีกเนี่ยน้ำใส่เลยนี่ มามุดมุดลงเลิกมุดลงให้จำ มุด
จำยัง
มุดลงให้มันหอดลุ่มๆแล้วก็ลอยมานี่มา มุด
มุดฮอดซุย
เออมุดหอดลุ่มมุดลง
พื้น
มุดเบิ้งอะอยากเบิ้งนี่นะ ว่ามันเห็นสำใดนี่
กล้องมันเห็นแล้วเลย
เออ
เยี่ยมลาแล้ว
เอาเบิ้ง เอามุดมุดหนึ่ง
พื้นมานี่
เออมามุดแล้วก็ลอยมานี่ หนึ่งสองสาม
บ่แม่นเครื่อง
เออ ฮะ
ถ่ายรูปในที่ไอ้แสง
มันสิเต็มชกมันสิเต็ม
ว่ามันจะจุ่มเหรอของเจ้า
มันสิเต็มบ่ บ๊ายบาย คักให้ดีพี่น้อง นี่ ความสุขจนล้นความสุขจนล้น ตีลังกานะเว้ย ตีลังกาเบิ้ง ได้บ่ ฮะ ข้อหักโอ้หมอนี่ตีลังกายืนจึกเลย ยืนจึกเลย ได้บ่ <laughs> คนลายอันนี้ก็ลายเลยพี่น้องเนาะลายเลยซ้ำนี้เขาก็ว่าลายเลย มากินตั้มมัน ตั้มมะกล้วยท่านี่ กล้วยทานี
กล้วยทานี่
กล้วยตานี กล้วยตานีใบบีเหี่ยว
มันบ่หอย
บ่สิกินตำกล้วย นี่พี่น้องเห็นบ่ เขาลิ่นอันนี้เป็นบอล ท่อลอดทางเนาะ จากเบิ่ง อยากพาพี่น้องมาเบิ่งเขา เขาลอดท่อ
ซื้อไข่เจียวมาให้
นี่ คักให้ดีพี่น้อง น้ำใสน้ำเขียว น้ำเย็นนะพี่น้องเนาะเต็ม คน อันนี้คำแสงว่าคนหลายที่สุดเลยนี่เขาว่ายังบ่หลายอยู่แต่ว่าคำแสงว่าหลายแต่ใดนี่ เห็นบ่นี่ เบิ่งเขาสิรอดบ่ <coughs> รอดได้บ่ล่ะ รอดได้บ่อย่าพาท้าอ้ายก่อน โอ้มันเป็นอุโมงค์น้ำมันได้แค่ครึ่งหนึงพี่น้อง น้ำมันได้แค่ครึ่งท่อ มันบ่เต็มมันนะเขาก็เลยรอดได้เนาะ มันสามารถ โผล่หัวขึ้นมาได้พี่น้อง คำแสงหลอดก็ได้เนาะ ข้าวอีหลี เด็กหน่อยเข้าลิ้น มีหมูลิ้นเด้พี่น้องคำแสงกับสิลิ้นมันเหม่อคือกันเด้นี่ กินได้มันเหม่อคือกัน แต่ว่าบ่มีหมูลิ้น โอ้เข้าไปหมดอีกเลย มาสอดพี่ หมดทั้งนั้นมาสอดทั้งนี้ นี่ โดดละโดด โดดได้เบิ้งนี่ โดดได้เบิ้งนี่วะ โดดได้เบิ้งนี่บาทหนึ่ง ลุย นี่ ผู้สาวหน่อยเคิน ไม่เลยพี่น้องเบิ่งเขาสีสอดเขาสีสอดทั้งนี้ นี่ ตอนนี้อยู่ในกลางหุบเขาพี่น้องเนาะอยู่กึ่งกลางเลยเนาะตอนนี้เขาเข้ามาในใจกลาง เขา เอา เฮ็ดถนนหนทางเขามาบอนซอกหินบอนซอกเขาเนาะพี่น้องเนาะบอนเขาที่มันส้นกันเนาะเขาเฮ็ด เขามาพี่น้องเห็นบ่ แบบเดียวกับทางไป
มาเห็นกับตาด้วยพี่น้อง
เขาทางไปอัน หยังก็ เกาะ ภูเก็ตเนาะ เกาะภูเก็ตทางเอาไปเกาะภูเก็ต ตอนไปกับพี่ที่ตอนนั้นเนาะจะเป็นภูเขาหินแบบนี้ สุดยอดแห่งนี้พี่น้องว้า ให้ห่วงเลยเด้อพี่น้องเด้อว้า ภูเขาหินพี่น้องเนาะภูเขาหินพี่น้องเห็นบ่เนี่ย กำลังเห็นพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเลย โคตรโหยเลย